อานนท์ อภิชาติหกชนิดเป็นอย่างไรเล่า อานนท์ ในกรณีแห่งอภิชาติหกนี้คือ คนบางคนมีชาติดำก่อให้เกิดธรรมดำหนึ่ง บางคนมีชาติดำก่อให้เกิดธรรมขาวหนึ่ง บางคนมีชาติดำก่อให้เกิดนิพพาน คือความสิ้นราคะโทสะโมหะ อันเป็นธรรมไม่ดำไม่ขาวหนึ่ง บางคนมีชาติขาวก่อให้เกิดธรรมดำหนึ่ง บางคนมีชาติขาวก่อให้เกิดธรรมขาวหนึ่ง บางคนมีชาติขาวก่อให้เกิดนิพพาน อันเป็นธรรมไม่ดำไม่ขาวหนึ่ง อานนท์ คนมีชาติดำก่อให้เกิดธรรมดำเป็นอย่างไรเล่า อานนท์ คนบางคนในกรณีนี้เกิดในตระกูลต่ำ คือตระกูลจัณฑาล ตระกูลพราน ตระกูลจักสาน ตระกูลทำรถ หรือตระกูลเทหะยากเยื่อ ซึ่งเป็นคนยากจน มีข้าวและน้ำน้อย เป็นผู้อยู่ฝืดเคือง มีอาหารและเครื่องนุ่งห่มหาได้โดยยาก เขาเป็นผู้มีผิวพรรณทรามไม่น่าดู เตี้ยค่อมขี้โรค ตาบอด ง่อยกระจอก มีตัวตะแคงข้าง ไม่ค่อยจะมีข้าวน้ำ เครื่องนุ่งห่ม ยานพาหนะ ของหอมดอกไม้ เครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่ และประทีปโคมไฟ แต่เขาก็ยังประพฤติกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต ครั้นประพฤติทุจริตแล้ว เบื้องหน้าแต่การตาย เพราะการทำลายแห่งกายย่อมเข้าถึงอบาย ทุคติวินิบาตนรก อย่างนี้แลอานนท์ เรียกว่าคนมีชาติดำก่อให้เกิดธรรมดำ อานนท์ คนมีชาติดำก่อให้เกิดธรรมขาวเป็นอย่างไรเล่า อานนท์ คนบางคนในกรณีนี้ เกิดในตระกูลต่ำ คือตระกูลจัณฑาล ตระกูลพราน มีอาหารและเครื่องนุ่งห่มหาได้โดยยาก มีผิวพรรณทรามไม่น่าดู ไม่ค่อยจะมีข้าวมีน้ำ ประทีปโคมไฟ แต่เขายังประพฤติกายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริต ครั้นประพฤติสุจริตแล้ว เบื้องหน้าแต่การตาย เพราะการทำลายแห่งกาย ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์อย่างนี้แล อานนท์ เรียกว่าคนมีชาติดำก่อให้เกิดธรรมขาว อานนท์ คนมีชาติดำก่อให้เกิดนิพพานอันเป็นธรรมไม่ดำไม่ขาวเป็นอย่างไรเล่า อานนท์ คนบางคนในกรณีนี้ เกิดในตระกูลต่ำ คือตระกูลจัณฑาล ตระกูลพาล มีผิวพรรณทรามไม่น่าดูเตี้ยค่อม เขาปลงผมและหนวด ครองผ้าย้อมฝาดออกจากเรือน บวชเป็นผู้ไม่มีประโยชน์เกี่ยวข้องด้วยเรือน เขานั้นครั้นบวชแล้วอย่างนี้ ละนิวรณ์ทั้งห้าอันเป็นเครื่องเศร้าหมองจิต ทำปัญญาให้ถอยกำลังได้แล้ว มีจิตตั้งมั่นดีในสติปัฏฐานทั้งสี่ ยังโพชฌงค์เจ็ดให้เจริญแล้ว ตามที่เป็นจริง ชื่อว่าย่อมก่อให้เกิดนิพพานอันเป็นธรรมไม่ดำไม่ขาวอย่างนี้แล อานนท์ เรียกว่าคนมีชาติดำก่อให้เกิดนิพพานอันเป็นธรรมไม่ดำไม่ขาว อานนท์ คนมีชาติขาวก่อให้เกิดธรรมดำเป็นอย่างไรเล่า อานนท์ คนบางคนในกรณีนี้ เกิดในสกุลสูง คือสกุลกษัตริย์มหาศาล สกุลพราหมณ์มหาศาล หรือสกุลคหบดีมหาศาล อันมั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคะมาก มีทองและเงินพอตัว มีอุปกรณ์แห่งทรัพย์พอตัว มีทรัพย์และข้าวเปลือกพอตัว เขามีรูปงามน่าดูน่าเลื่อมใส ประกอบด้วยความเกลี้ยงเกลาแห่งผิวพรรณอย่างยิ่ง ร่ำรวยด้วยข้าวด้วยน้ำ เครื่องนุ่งห่ม ยานพาหนะ ดอกไม้ของหอม เครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่ และประทีปโคมไฟ แต่เขาประพฤติกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต ครั้นประพฤติทุจริตแล้ว เบื้องหน้าแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย ย่อมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรกอย่างนี้แลอานนท์ เรียกว่าคนมีชาติขาวก่อให้เกิดธรรมดำ อานนท์ คนมีชาติขาวก่อให้เกิดธรรมขาวเป็นอย่างไรเล่า อานนท์ คนบางคนในกรณีนี้ เกิดในสกุลสูงคือสกุลกษัตริย์มหาศาล สกุลพราหมณ์มหาศาล มีทรัพย์และข้าวเปลือกพอตัว มีรูปงามร่ำรวยด้วยข้าว น้ำ ประทีปโคมไฟ เขาประพฤติกายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริต ครั้นประพฤติสุจริตแล้ว เบื้องหน้าแต่การตาย เพราะการทำลายแห่งกาย ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์อย่างนี้แล อานนท์ เรียกว่าคนมีชาติขาวก่อให้เกิดธรรมขาว อานนท์ คนชาติขาวก่อให้เกิดนิพพาน อันเป็นธรรมไม่ดำไม่ขาวเป็นอย่างไรเล่า อานนท์ คนบางคนในกรณีนี้ เกิดในสกุลสูงคือสกุลกษัตริย์มหาศาล สกุลพราหมณ์มหาศาล มีทรัพย์และข้าวเปลือกพอตัว มีรูปงามร่ำรวยด้วยข้าว น้ำ ประทีปโคมไฟ เขาปลงผมและหนวด ครองผ้ากาสายะออกจากเรือน บวชเป็นผู้ไม่มีประโยชน์เกี่ยวข้องด้วยเรือน เขานั้นครั้นบวชแล้วอย่างนี้ ละนิวรณ์ทั้งห้า อันเป็นเครื่องเศร้าหมองใจ ทำปัญญาให้ถอยกำลังได้แล้ว มีจิตตั้งมั่นดีในสติปัฏฐานทั้งสี่ ยังโพชฌงค์เจ็ดให้เจริญแล้ว ตามที่เป็นจริง ชื่อว่าย่อมก่อให้เกิดนิพพาน อันเป็นธรรมไม่ดำไม่ขาวอย่างนี้แล อานนท์ เรียกว่าคนมีชาติขาวก่อให้เกิดนิพพาน อันเป็นธรรมไม่ดำไม่ขาว อานนท์ เหล่านี้แล อภิชาติหกชนิด